โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ยเบียร์ขี่ม้าขี่ควบเบียร์ดูเร็วเบียร์ดูเร็วโอ้ย ตอนนี้เรามาถึงดรีมเวิลด์แล้วนะนี่น้องหมาเต็มเลยอันนี้เป็นวันสัตว์เลี้ยง เข้าฟรีนะเอาน้องหมาน้องแมวมา ว้าว เบียร์ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนคะ
ที่ดรีมเวิลด์ นี่น้องเบียร์พาหนอนมาเที่ยวหนอนชาเขียว
สัตว์เลี้ยงสุดแปลกไงเขาบอก
เอ้ย นี่
น้องน้ำแข็ง
โอ้ย น่ารักจังเลยชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ย โอ้น่ารักมากเลย อุ้ยแมวเจอกับหมา อุ้ยมีขู่ด้วย
แมว
เหมือนไอ้ก้าเลยอ่ะ อ้วนนะบอกเขาอ้วนได้ไง8 เดือนเองนะเธอตัวเบลอเลยอ่ะ
จริงเหรอ ตัวใหญ่กว่า
ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ไหน
ที่เดนเวอร์
นี่ใครมาดรีมเวิลด์ก็ต้องมาถ่ายกับคุณลุงคนนี้นะ คุณลุงอยู่ตั้งแต่ดรีมเวิลด์เปิดแล้วเอาแล้วโอ้น่ารักสุดๆอ่ะ
ตัวอันนี้เลย
พี่โปไปดูเร็วไปดูเร็วไปดูดรีมเวิลด์นี่ตอนนี้น้องเบียร์ขึ้นไปเล่นที่ดรีมเวิลด์ The World of Happiness โอ้
เย็นเย็นเย็น
อุ้ย เย็นไหมคะโอ้ยเย็นนี่เบียร์มาอยู่ด้านร่มนี่ด้านร่มตรงนี้ร่ม ใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ตอนนี้เรามาถึงรถไฟหนูร่มกดแล้วนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้เบียร์เล่นอันนี้กับป๊าป๊าเบียร์อยากเล่น ไปแล้วไปแล้ว โอ้
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวรอบสองสิ
โอ้ ยยับ โอ้ยรถไฟนู่นนู่น
โอ้ยลงแล้ว โอ้ยแรงโอ้ย โอ้ยแรงมากเลยอะ เบียร์
เบียร์อยู่ไหน ว้าว
เบียร์เบียร์ อ่ะเบียร์ขอถามความเห็นหน่อยสนุกไหม น่ากลัวไหม เบียร์หน้าอะไรนะ เว้ยเบียร์หน้าเหวอเหรอทำหน้าไง โอ้ เล่นอีกไหมเล่นอีกไหม โอ้ยขาเขือส เบียร์เจออะไรอะเบียร์ อะไรอะ เบียร์นั่งไหมอะรถกระเช้า เอาไหมเนี่ยโอ้สูงมากเลยตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะพาน้องเบียร์ มาขึ้นกระเช้านะ เหมือนเบียร์ไปญี่ปุ่นเลย เจ๊เอ๋เบียร์กลัวไหมเนี่ย
กลัวค่ะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่
โอ้มันสูงอยู่นั่นเนี่ย
โอ้ยเราเห็นทั้งดรีมเวิลด์เลย โอ้ สวยสวยสวย
เบียร์นี่ยักษ์ยักษ์ยักษ์
โอ้ยมีบ้านขนมผิงด้วยดูดิเราไม่ได้เดินมาเลยอ่ะเนี่ย
โอ้สับปะรด
โอ้เต็มไปหมดเลยเบียร์มียักษ์ด้วยโอ
มียักษ์นอนลูกนอ้นตายใช่ไหมมียักษ์นอนตายด้วยอ้าปากลูก
โอ้ยปราสาทนี่เราไม่ได้มากันเลยนะเนี่ย
เราไปแล้ว โอ้ยลง
ลงแล้วลงแล้วเบียร์ลงแล้วโอ้ สัตว์นะโอ้ย โอ้ยเล่นเล่นเล่น
เออ อาปากยักษ์
เราสู้กันนะ
ไอ้ตายักษ์ตายแล้ว
สู้กันหนูดูมือยักษ์สวยมากเลย
ยักษ์ตายแล้วลูก ดูปราสาท่
นี
เออเบี้ย
ลมเย็นจังเลยอ่ะ ตาขาด้วย
ปราสาท
โอ้ ระวังระวังระวังฮะ ดรีมเวิลด์ ตาเอ๋ป่าอุ้ยเบียร์ปลาเต็มเลยเบียร์โอ้ยตัวเบลอเลยอ่ะ ไม่มีเขาให้แล้วปลาเข้าข้างในกัน นี่ ตรงไหนร่มจังมีปราสาทด้วย โอ้ยเบียร์ขี่ม้าขี่ควบ น้องหมาตัวเล็กมากเลยน่ารักสุดๆเลย อันนี้เราเจอปราสาทกลับหัว โอ้ยน้องหมาไปเที่ยวด้วย น่ารักจัง โอ้ยโอ้ยเย็นเย็นมีแอร์ ไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
เย็นเย็น
โอ้ยเย็นมากเลยข้างนอกข้างใน ข้างบนเราเห็นนี้ด้วยโต๊ะกินข้าว อัศวินก็กลับหัวโอ้ยมันต้องถ่ายรูปอ่ะ โอ้ยน้องหมาก็เย็นอยู่นี่น่ารักจังเลย จ๊ะเอ๋ ข้างในก็จะเป็นที่ให้ถ่ายรูปนะแต่มันต้องตีลังกากลับหัวถ่ายถึงจะสวย เบียร์ป๊าป๊าเจอมังกรไปดูเร็วนี่ข้างในอ่ะในถ้ำเนี่ยย่าพาไปดู นี่เรากำลังพาเบียร์เข้าไปในถ้ำมังกรนะไหน มันโดนขังอยู่ในกรง
โดนขังลูก
อุ้ยมีตาด้วย
มีสมบัติเต็มเลยนี่มะ
อุ้ย หันหน้าด้วย
โดนขังเห็นไหม โดนขังออกมาไม่ได้ โอ้ โดนขังเห็นไหม สมบัติ
เฮ้ยย่าอยู่ในปาก <laughs> ย่าอยู่ไหนอะเบียร์ เฮ้ยเฮ้ยได้เอ๋ เฮ้ย เข้าไปหาย่าแล้วเบียร์บ้านคอบบิทเนี่ยไปดูกัน
บ้านพี่บีมไง
ไปดูบ้านพี่บีมเหรออุ้ยเราเจอแมวด้วย อุ้ยสวยมากเลยอะ อุ้ยเบียร์น่ารักมากเลย เบียร์ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาเบียร์เล่นอันนี้นะเบียร์อยากเล่นไหม น่ารักออกอันเนี้ย เบียร์ดูเร็วเบียร์ดูเร็วอู้ย โอ้ย เบียร์ไปดูใกล้ๆย่าเร็ว โอ้ โอ้ย โอ้ยหมุนด้วย โอ้ย โอ้ยมาแล้ว โอ้ยนี่ไง โอ้ย เล่นไหมอยากเล่นไหมไม่เอาเหรอโโอ้ยน่าเล่นนะ โอ้ย อุ้ยเบียร์หมาใส่แว่นน่ะ ยืนน้องหมาแล้วไปใกล้ ยิ้มหน่อยจุ๊บจุ๊บ
ยิ้มหน่อยค่ะจับได้ค่ะ
โอ้ยหมาตกใจ
อุ้ย อุ้ยตกใจ
อ๋อพาคุ้มครอง เบียร์นี่ไงเบียร์เห็นยังนี่ชิบะ นี่ไงชิบะน่ารักจังเลย หนูไม่เอาบ้านผีสิงเหรอ นี่ไงบ้านผีสิง เออย่าโดนแวมไพร์กัดแล้ว โอ้ยโดนกัดโดนกัด อะไรอ่ะ อุ้ย สาบยิงสา เบียร์ไปช่วยย่าเร็วนู่นย่าอยู่นู่นแล้ว ย่านั่งกับโครงกระดูกแล้วเหมือนมากเลย เหมือนเด้เลย เบียร์อะไรกัน อ๋อคนหัวขาด เอ้ย จ้าเอ๋ โอ้ยเบียร์หัวขาด น่ารักมากเลย โอ้ยเจอสองตัว รอเบียร์โตก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าจับเบียร์เล่นเดี๋ยวก่อน โอ้ ตอนนี้เรามาถึงสโนว์ทาวน์แล้วนะในดรีมเวิลด์เบียร์ไปเล่นหิมะกันไหม เบียร์เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ดีใจเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันนะ เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเจอ เราเข้าในตู้เย็นแล้วนะ โอ้สวยจังเลยอ่ะ โอ้ยเบียร์เราอยู่ญี่ปุ่นมีหมีด้วย นี่โอ้ยช้าง โอ้ย นี่น้องเบียร์เข้าไปแล้ว โอ้ยโกยก่อนโกยก่อนเฮ้ยเย็นมือแต่แก้มเหรอโอ้ยหนาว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  พี่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยโว้ย นี่ดูพี่เขาลงมา โอ้ย ไม่ต้องกลัว มาเร็วมาเร็ว โอ้ยดูเร็วเร็ว โอ้ มาเลยเร็ว โอ้นะจ๊ะ
ป๊าป๊าป๊าอยู่ไหน
โอ้ยมีไฟด้วยอ่ะ โอ้ยมีไฟอ่ะเนี่ย โอ้ยหิมะตกใหญ่แล้วโอ้ยหิมะตกอ่ะทุกคน โอ้ยหิมะตกหิมะตก หิมะเขาปล่อยมาหนักมากเลยน้องตัวหนาวเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ แม่หนาวไหมโอ้ โอ้ยกวาง กวาง โอ้ยหิมะตกแรงมากเลยค่ะ โอ้ย เบียร์ชอบไหมคะโอ้ยหนีแล้วหนีแล้วลองลื่น เบียร์นู่นเบียร์ย่ามันนอนแล้วโอ้ยไปอยู่ตรงกลางแล้ว เบียร์ ไม่ใช่ซีคอนเบียร์ ไอ้ท่านี้มันไม่ได้ โอ้ยเบียร์ทำอะไรคะ เราเบียร์เจอแมวน้ำน้อยอ่ะกอดกอดอุ่นจังเลย กำลังพยายามช่วยแมวน้ำออกจากหิมะนะเขาติดอยู่ข้างใน นี่กว่าจะเสร็จเขาประมาณ 5 โมงเย็นน่ะดูจาก นี่ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย น่ารักจังเลย ย่ามา เบียร์บ้านหิมะแล้ว โอ้ยตรงนี้เบียร์คึกมากเลย ไปดูข้างใน ไหน ครับครับ ไหนเห็นเหรอโอ้เบียร์อยู่ข้างในด้วยจ้าเอ๋ เบียร์ออกมาแล้ว เข้าไปกับย่าเร็ว ตอนนี้ย่ากับเบียร์เข้าอยู่ข้างในแล้วนะ เฮ้ยโอ้อะไรอ่ะตัว พลิกเหมือนเอสกิโมเลยอ่ะ ยิ้มหน่อยเบียร์ เฮ้ยเขามีโอลาฟด้วยทำจากน้ำแข็งจริงเลยนะเนี่ย โอ้นี่เห็นไหมน้ำแข็งจริงเลยน้องๆหนาวมากเลย ไหนเอ้า ใครอยู่ข้างในอ่ะก๊อกก๊อกหมาป่าอยู่เปล่าลูกหมู3 ตัวจ้าเอ๋ วายข้าจะเป่าให้บ้านพังเลย โอ้ยเบียร์เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตอนนี้เราสามคนเข้ามาอยู่ในบ้านเอ็กซิโมแล้วนะโอ้ยมันหนาวมากแต่อยู่ข้างในโอเค โอ้หนาวหนาวหนาว เอ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เอ้ อุ่นเบียร์อุ่นไหมคะอุ่นเหรอ เบียร์กลับบ้านยัง ยังเหรอ ฟ้าหนาวจะตายแล้วนะ โอ้ยเบียร์จมูกแดงเลยไม่หนาวเหรอลูกหนูอยู่ที่นี่ไหมคะ นี่ตอนนี้เบียร์ไปขนหิมะออกมาข้างนอกโอ้ย เบียร์ไปหาอาหารด้วยป้าหน่อยป้าหิวข้าว ป้าหิวข้าวไปหาอาหารมาอะไรกลับมาโอ้ย เบียร์ออกไปหาอาหารอีกแล้ว ลาบเดี๋ยวโอ้ยโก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 ยนึกว่าอยู่ซีคอนใช่ไหมโอ้ ไม่เอา ยาไม่ไหวแล้วตอนนี้ยาขอตัวออกก่อน เบียร์เดี๋ยวป้าจะออกไปแล้วนะ โอ้ เบียร์อยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้ยเบียร์ยังติดใจน้องน้อยไม่หายขัดขัดขัด โอ้ยขัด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  โอ้ยหิมะตกใส่หัวน้องน้อย เอากลับบ้านไหมคะลูกหนูรักมันเหรอ โอ้ตั้งชื่อว่าอะไรดี แมวน้ำ <laughs> น้องแมวน้ำมันมองไม่เห็นแล้วเบียร์ปิดตามันอ่ะ Oh no ไม่เห็นแล้ว เอามาตา
ไหนบอกป๊าป๊าดิ
หนาวเหรอ
ยังอะไรนะ บอก ออกยังออกยังอ่ะป๊าออก
ไป หนาวมากย่าก็ไม่ไหวออกไปก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะที่นี่หนาวมาก โอ้ เฮ้ยเบียร์ดูแว่นแม่พี่สิ เป็นไอเลยนี่แว่นเห็นแว่นไหม
แม่เป็นไง
อ๋อป๊าป๊าเจองู
ไม่มีพิษใช่ไหม
อันนี้ ไม่มีครับนี่พันธุ์อะไรหนูไม่กลัวเลยเหรอคะ
อย่าบีบมันนะลูกอย่าบีบมันนะ
เบาๆนะคะ
เบาๆนะคะแต่ แต่มันเบาๆนะ มาขอเลี้ยงงูแน่เลยว่ะ
ลี่
งูมากเลยเบียร์เนี่ย
โตมาขอเลี้ยงแน่เลยเฮ้ยเบียร์เจอหมาเหรอน่ารักจังเลย เฮ้ยโอ้หางกระดิกใหญ่เลยชื่ออะไรคะ เอาน่ารักมากเลย โอ้ยเล่นกับเบียร์ เฮ้ยเบียร์ชนโอ้ยจ้าเอ๋ เฮ้ย
จูบปากกันแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะเต็มตะกร้าเลย น่ารักมากเลย มาเป็นกระบุงเลยอ่ะ
ของใครกับของใครเนี่ยเอากลับบ้านตัวดีไหม
อุ้ยเอเลี่ยน เบียร์ เอ๊ ตอนนี้เบียร์วิ่งใหญ่แล้วเจอละอองน้ำเย็นเลย นี่ ทำท่าอะไรเนี่ยนี่ตอนนี้โอ้โหเบียร์วิ่งใหญ่แล้ว <laughs> คึกมากเลยดูดิ ดี มีบ้านยักษ์ข้างหลัง อุ้ยเบียร์เจอคนอาบน้ำไปดูเร็ว เบียร์ไปดูคนอาบน้ำได้ไงลูก สบายเลย อุ้ย
ด่างัดคอแล้ว
ยางัดคอแล้วเอ้ยนี่ ทำหน้าด้วย เบียร์วิ่งเข้าปากฉลามไปแล้ว อุ้ยเบียร์ ไม่กลัวเหรอคะ นี่ ไงโอ้ย โอ้ยตัวเบลอเลยอ่ะ โอ้ย กัดหญ้าแล้วกัดหญ้าแล้ว จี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  จีไหม ทำไมแขนดำอะขา เบียร์เป็ดมา เป็ดเขียว bye bye เข้าไปหาได้ค่ะเข้าไปเล่นได้โอ้
หมีเนี่ยหมี
ฟางน้อย เอ๊น้องเบียร์ชอบนะรถไฟจะออกแล้วเย้ชูมือหน่อยเอ้ย
ฝรั่งเศส
นี่
ฝรั่งเศส
พนมรุ้งไงอียิปต์แล้วก็วัดอะไรอ่ะที่อยู่ของไทยอ่ะ
ภูเขาทอง
ภูเขาทอง
นี่ไงสะพานเมืองจีนเนี่ย
นี่
สะพานเมืองจีน ใช่ไหมคะโอ้ยตอนแรกย่าจะไปย่าไปแล้ว
ไม่อ่ะอ๋อ สวยจังเลย บ๊ายบายเรามาอยู่ที่ไหนคะดรีมเวิลด์ กระต่ายลบกระต่ายลบโอ้
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ตายเลย
แอบทำอะไร แอบตายเหรอ
โอ้เขาทำ โอ้ย มีไฟ โอ้รอดถ้ำรอดถ้ำ ระวังมือนะ เฮ้ยงู นี่ไงเบียร์ นั่งไหมรถไฟหนูด่วนเอ๊ะกินหน่อยกินหน่อย โอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
รถเข็นไปไหนอะ
นี่ตอนนี้น้องเบียร์มาดูสวนตอนเย็นเนี่ยคนพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเยอะแยะมากเลยเนี่ยมีน้องหมาเต็มเลย นี่ไง โอ้ย 4-5 ตัวเลย น่ารักมากเลย เขาปล่อยไอ้น้ำมาตอนเย็นๆสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยเบียร์ หนาวไหมนะดูน้องหมาสบายเลยนะ โอ้ยเบียร์หายไปในหมอกแล้ววะเบียร์อยู่ไหนอะ เบียร์ป้าหาไม่เจอ หนูแล้ว นี่ตอนนี้เบียร์เหลือคนเดียวแล้วนะเขากลับบ้านหมดแล้ว มาเร็วกลับบ้านแล้วค่ะไปเร็วเบียร์ มีเคอรี่มาส่งของอะเบียร์นี่ไง อุ้ยเบียร์ระวังชนค่ะอุ้ยโอ้ตกใจตกใจ
อันนี้นะคะ เราก็พอกันแค่นี้นะเพราะมันเหนื่อยกันมากเลย เหนื่อยไหมคะเบียร์
วันนี้ เรามาเที่ยวที่ไหนนะเบียร์
เดนเวอร์
มีอะไรเต็มเลยสัตว์เลี้ยงเต็มเลยหมาแมวอย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องเบียร์กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย
กิ้ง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  เฮ้